ครูมันเด้งออก
มันเป็นอย่างนั้นแหละลูก คุณครูเขาแจ้งให้หนูแล้วไม่ใช่เหรอ คุณครูเขาแจ้งให้ทราบแล้วไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม คุณครูแจ้งแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อไหมอีก
เพราะฉะนั้นต่อเลยนะ เราต่อเลยนะ
ต่อเลยค่ะต่อเลยเด้งออกหมดเลย
ต่อเลยนะลูกนะ
หนูก็ว่าอะทำไมรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันหลุดออก
ใช่อยู่ๆก็แบบว่า
เด้งออก
ใช่
เราใส่ครูเน็ตหลุด
<laughs> เน็ตหลุดเลยเหรอ
ตอนแรกอะหนูอะ
หลุดอะไรครูมันอยู่
เขียนอยู่
ที่10 หน้าที่โอ้ย
แล้วทีนี้มันดับหนูก็เลยคิดว่าครูอะหลุด แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาดูคอมหนูก็เห็นว่ามันหมดเวลา
อ่ะ ไม่ช้าไม่ช้าเราไม่มีเวลาเราไม่มีเวลา อ้าวเมื่อกี้ได้คำตอบแล้วใช่ไหม
ใช่ จะต้องรีบเรียน
เอาไปดูประโยคที่สอง
Yes.
Number 2. Thank you. My mother made them.
Thank you my mother make อะไรคะ
Make them. Make them. Them them ติมติม
Them them make them นะคะ
Make them.
Thank you my mother make them
Make them.
ก็ของมันมีในหนังสือแล้วใช่ไหมคะ
เปลี่ยนจาก เราเปลี่ยนจาก my grandma เป็น
หน้า 34 อ่ะ
my อะไรคะ
Make them อ่ะ
เราเปลี่ยนจาก my grandma เป็น my อะไรคะ
Mother ค่ะ Mother
อ่า
Is
Thank you
Thank you โอ้
ไม่มี thank you
น้อง ได้ยินเป็นเสียง Thank
Thank you my mother make them
หนูเอามาอยู่ตรงนั้นน่ะ Thank my mother. เย้
เอาค่ะ ข้อที่สามเขาพูดว่ายังไงลูก
ข้อที่สามเขาบอกว่า Your mother is good ค่ะ
ข้อที่สามเขาบอกว่า your mother is good เหรอคะ โอเค เก่งมาก ใครตอบเนี่ย
ค่ะ
ใครตอบเนี่ย
ไพลินค่ะ
ไพลินใช่ไหมลูก เอาไพลินมองไม่
ค่ะ
ครูหนูอุตส่าห์พูดแต่หนูลืมเปิดไมค์
เห็นหน้า อ๋อเหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไพลินไม่เห็นหน้าเลยลูกอ๋อนี่ไงเจอละโทษที อ่ะต่อไป อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนกันก่อนก็ได้
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ Yes but
But aunt is better ค่ะ
yes but My aunt is better.
Better.
My aunt is better. โอเค
อ้าวหนูผิดอีกแล้ว อืม Finish.
I'm not finished. เหลือคำว่า
Finish.
better.
ประโยคต่อไปมี whose ข้างหน้าค่ะครู
ประโยคต่อไป
ครู
ต้อง
Older.
เวลาตั้งคำถามใช่ไหมเวลาตั้งคำถามใช่ไหมมันต้องขึ้นต้นด้วยใครใช่ไหม
Order. Whose order?
ครู ครู
เราก็จะใส่อะไรลูก
Whose order?
ครู
ใส่คำว่า who
Your
whose order
You
Your
aunt เห รอ
mother or your aunt?
อ้าว or your aunt ใช่ไหมอันนี้หล่นไปนิดนึงนะ เดี๋ยว
ตอนไหนคะครู
ไว้
อ้าว
อะไรเนี่ยคุณ
อ้าว
อ้าว
หมด
อ้าว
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 เดี๋ยวสิใจเ
อ้าว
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 ย็น
อ้าว อ้าว
อ้าว อ้าว
สไลด์หลุดไปจนสไลด์เลื่อนไปจนแชร์หลุด
เฮ้ยเฉลยให้นักเรียนหมดแล้วเนี่ย
อี
<laughs>
ครูขาว่าจะทำกี่หน้าคะสองหน้าหรือเปล่าคะ งานการบ้านนะคะ
งานการบ้านเหรอเดี๋ยวคุณครูบอกเดี๋ยวคุณครูบอกว่าให้ส่งตรงไหน
อ้าหายไปหมดเลยคำตอบ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เวลามันก็จะเดินไปใช่ไหมไม่ต้องรีบอ่ะคุณครู
มันเดินเร็วจะตายนะคะครู
ก็ถามว่า who's older your mother or your aunt เพราะฉะนั้นตอบใครคะ
Aunt is older.
My aunt is older หรือ my aunt
อย่าพึ่งนะคะครู
old
ใช่ค่ะ
เอาปิดหน้าจอกันทำไมล่ะเนี่ยไม่เห็นหน้ากันอีกแล้ว
หนูไม่ได้ปิด
มือไปโดน มือไปโดน
หนูไม่ได้ปิดนะคะหนูเปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูเปิดแป๊บนึงเขียนเสร็จแป๊บนึงจ้าเขียนเสร็จแล้ว
แล้วก็ยังไม่เสร็จด้วย
โอ๊ยเก่ง
ประโยคเขาเขียนว่า My
อันนี้มี
older
รูปอะไรลักกี้ใช่ไหม
than my mother อะ
รักบี้ฮักกี้รักบี้
อืม
ตกใจนะเห็นครูอิงสองหน้าจอน่ะ อ่ะโอเค
เรามีเตา
เสร็จแล้วเนาะ
ก็อันนึงไว้แชร์อันนึงไว้สอน
ดูนักเรียน อ่ะโอเคเรียบร้อยนะ แบบฝึกหัดกิจกรรมดู
เรียบค่ะเรียบ
อ่ะทีนี้นะ
ครูน้อยกำลังทำอะไรอ่ะ
เราจะไปดูเนื้อหาก่อนที่เราจะสอบสักนิดนึงนะคะ
อ่ะตอบ
อ่ะพร้อมแล้วนะ
เนื้อหาครอบครัว
พร้อมนะ พร้อมนะ ตั้งใจนะคะ
เออ
อ่ะ Review and test ตั้งใจนะ
โอเฟอร์
จะไปแล้วนะ
ไปเลย ได้เลยค่ะครู
คุณครูจะมีสมาชิกของครอบครัวนะคะ แต่ไม่ใช่ครอบครัวของถิงถิง ทีเนี้ยไม่ใช่ครอบครัวของถิงถิง เป็นครอบครัวของผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงอ่ะ
ดี
เดี๋ยว
แปลว่า
ก็ไม่ใช่
เสื้อผู้หญิงเสื้อสีเขียวอะเสื้อสีเขียวอะเป็น
สี่
mother ใช่ไหม
อันนี้เป็น
ใช่ ผู้หาเขาสลับกันหรือเปล่า
นี่เป็นมี เป็นตัวของเขาเอง
เฮ้ยทิ้งทิ้งอยู่นี่
ไม่ได้สลับไม่ได้สลับมองผิด
หนูเห็นทิ้งทิ้งด้วยแต่ว่าน้องสาวเขาหายไปไหน
มองผิดมองผิด
เราก็ไม่เป็นไรไง เราจะไม่ยึดติดอันเดิมไงลูก เราจะต้องดูจากภาพแล้วก็ตอบให้ได้
ใช่ หายไปบ้างก็ไม่มีอะไร
ครูว่าแต่ทำไมข้างหลังของคุณตาคุณยายอะ มันมีเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง
มีเป็น ใช่ค่ะ เห็นเป็นก้อนเมฆ
เป็นดอกไม้ให้คุณตาคุณยาย อ้าว มาดูนะ นะคะ มีหมายเลข1 number 1 number 2 number 3 number 4 and number 5 วันนี้เป็น family tree ของผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีแดงแทนตัวเองว่ามีก็คือตัวฉันนะคะ แล้วก็มีคำว่า father คุณพ่อให้เป็นคำศัพท์ เพื่อที่
Teacher, may I drink water, please?
คำนาม
จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ว่าบุคคลอื่นๆเนี่ยเป็นใคร เอามาดูหมายเลขที่1 Who is number one? Who is number one? ตอบครูสิ
Grandma and grandpa.
Who is number one? เอาแค่ตรงนี้ค่ะ Who is number one?
Grandpa. Grandpa.
Grandpa, grandpa.
Grandpa.
Grandpa เอา spell ซิมีตัวอะไรบ้าง
Grandpa. G R A N D
N
P A.
P
ใช่หรือเปล่าเออถูกต้อง grandpa ก็คือคุณปู่ก็ได้ หรือจะเป็นคุณตาก็ได้ แต่ในเนื้อเรื่องนี้น่าจะเป็นใครคุณปู่หรือคุณตา
คุณปู่ค่ะไอ้คุณตาคุณปู่คุณปู่
เป็นคุณปู่ คุณปู่ คุณปู่นี่ไง มีลูกชายสองคนนี่ไง
เป็นพ่อของผู้ชาย เป็นพ่อ
ต่อไปค่ะ Who is number two?
ชาย
Who is number two?
Aunt, aunt.
Aunt.
No ดูให้ดีๆ
Aunt.
ดูให้ดีๆ
Mother, mother,
Mother, mother,
mother.
Who is number two is
mother. Mother.
mother. Mother, very good.
หนูนึกว่าทิ้งทิ้งอีกรอบหนึ่ง
ต่อไปนะคะ Who is number three? ตรงนี้ค่ะ number three
Is uncle, uncle.
Uncle, uncle.
เป็นอะไรคะ Uncle.
Uncle. Uncle.
Uncle.
U N
ครูคะอันนี้หน้าไหนเหรอคะ
U N C L E โอเคค่ะ
UNCL.
อันนี้เป็น Review กับ test กับลูก ไม่มีหน้าไหน
ก็คือทบทวนให้
ต่อไปนะ ต่อไปค่ะ
Aunt, aunt.
Number four. Who is number
Aunt.
Aunt,
four?
aunt.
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 Aunt สะกดยังไงลูก
Aunt.
AUN.
AUNT ค่ะ
AUNT ค่ะ
AUNT, very good. แล้วก็หมายเลข5 Who is number five?
Cousins, cousins.
Thousand.
Cousin.
Cousins cousins นะคะ
ไม่มี S เหรอคะเขามีสองคนนะคะครู
เป็นคนนี้ก็ได้ เป็นคนนี้ก็ได้นะคะครูอิงก็เลยไม่ได้ใส่ S ให้นะ
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้ตรงนี้นะ เป็น family tree นักเรียนสังเกตคำศัพท์ให้ดีๆ ถ้ามีอยู่ตรงไหน ME มีหมายถึงตัวฉัน แปลว่าอันนี้เป็นครอบครัวของบุคคลนี้ นักเรียนก็ต้องดูนะคะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวให้ชัดเจนนะ
ค่ะ
โอเค ดูหมายเลขด้วยนะ ต่อไปค่ะ
อืมเป็นหน้า 3435
มาดูประโยคนี้ It's very hot and sunny today. Yes, I know. I like this sweater. Me too. ประโยคจากรูปภาพนี้ ประโยคไหนน่าจะเกี่ยวข้องมากที่สุด ระหว่าง A
What is the weather like today?
What's the weather like today?
What's the weather like today? ข้อ B What's your name? ข้อ C โอ้ยเครื่องหมายคำถามหายไป What are you doing?
ไม่เป็นไรค่ะ teacher
What are you doing? คุณกำลังทำอะไรใช่ไหม หรือ
ได้ค่ะ
What do you do? นักเรียนตอบข้อไหน
What's the weather
ข้อ
What's the
like
A
weather like today?
What's the weather like today?
ทำไมถึงตอบข้อนี้
เพราะมี
เพราะว่าเขา
เพราะมี weather สภาพ
มันมีฤดู
มันมี
อากาศ
เพราะว่าเขาฤดูค่ะ
ฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อน
ในบทสนทนาเขาพูดถึงเกี่ยวกับสภาพอากาศใช่ไหมว่า วันนี้อากาศมันร้อนแล้วก็มีแสงแดดนั่นเอง
ที่ร้อน
ตรงนี้ด้วยเห็นไหม I like this weather ฉันชอบนะสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ไปค่ะ
และด้วย
ว้าดูรูปภาพสิ Look at the picture. What is the weather like today?
Is
ตรงนี้เท่าไหร่คะ
cool and cloudy.
10 Celsius
It's cool and cloudy.
10 องศา แล้วตรง นี้
It's cool and cloudy.
Cool and cloudy.
Cool and cloudy.
ตอบข้อไหนนะ It's cool
ข้อสี่
ข้อสี่
Cool and cloudy.
and
ค่ะ
cloudy มันอากาศเย็น
มีเมฆอ่ะ
แล้วก็มีเมฆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ถูกต้อง
อุณหภูมิ10คือต่ำ
เออ แบบทดสอบง่ายเนาะ
<laughs>
เอออ่ะต่อไปค่ะ Who's your brother or your cousins? ดูลูกศรชี้มาที่คนนี้ เราจะเลือกคำ
Older, older,
คุณศัพท์มาเปรียบเทียบใช้ตัวไหน
Older.
older,
ดี
older,
Older.
older,
Older.
ทำไมใช้ older?
older เพราะมีป้ายอายุเอาไว้เลยค่ะ
ห้องไทยค่ะ
มีเลขอายุ
ทำไมถึงใช้ older?
มีเลขอายุค่ะ
ไม่ shorter เหรอ ไม่ taller เหรอ
Taller เหรอ
มีอายุอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีอายุ
ใช่ค่ะ
มีอายุเท่ากับ older
Older,
เพราะฉะนั้น
older
เอาข้อนี้คุณเฉลยผิดไปเนี่ยเอาขอโทษทีแป๊บหนึ่งโทษนะ
อ้าว
อันนี้ต้องเป็นอะไรคะ
อ่ะครูเฉลยผิด
older
โอ
Older,
เดอโอโอเดอ
ข้อนี้ต้องเป็น
older
older older ขอโทษนะ
เดอ
เย้เราถูกแต่ครูผิด
พอครูตอบว่า taller หนูงงเลยนะ เดี๋ยวนะฉันผิดตรงไหนวะ ฉันผิดตรงไหนวะ
อาจจะเป็นรูปภาพไงคุณครูอิงเปลี่ยนรูปภาพไป โอเค
อ๋อ
นะคะ เป็น
โอเคค่ะ
older เนาะแก่กว่าเพราะว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
มีป้ายอายุ
ป้าย เขียน
ป้ายอายุ
brother is
ป้ายอายุ
16 years old ส่วน cousin is 10 years old
อายุเท่าหนูเลย10
หนูอายุ9เองอ่ะคร
ใช่ ข้อนี้ค่ะ
ู
Look at the picture. Which sentence is correct? ดูรูปภาพขวามือขาวๆตรงนี้น่าจะใช้ประโยคไหนได้ดีกว่ากัน
These
A
Is let
dumplings are delicious.
My brother is stronger.
is this
อาดือ
dumpling are delicious.
หรือข้อ B It's really hot
ข้อสี่ข้อ
No.
and sunny
สี่
C
ข้อสี่
today.
ข้อ C
ข้อสี่ค่ะ
C เหรอ
ข้อ C ค่ะ
ข้อ C บอกอ่านว่าไงนี่ ข้อ C อ่านว่าไงลูก
These dumplings are delicious.
These dumplings are delicious.
Are delicious.
These dumplings are delicious. ทำไมอ่ะ ข้ออื่นไม่ได้เหรอ ข้อ D ไม่ได้เหรอ
Dumpling ก็เกี๊ยวในภาพอะค่ะ เกี๊ยวในภาพ
อ่ะ My mom is better for dance ได้ไหม
เขาพูด ถึงเกี๊ยว
ถ้าพูดถึงเกี๊ยว
ไม่ได้
ไม่ได้
อะค่ะ
ในรูปภาพเป็นเกี๊ยวน้ำนั่นเองเป็นเกี๊ยวนั่นเองนะคะ
เกี๊ยวนึ่งครูเกี๊ยวนึ่ง
delicious เนาะอร่อยนะคะ
ช่วยลบในหน้าจอด้วยนะที่มีคนขีดเอาไว้
ชยพรไง
กดไม่ติดแล้วอะครู
ลบเดี๋ยวนี้เลย
หนูลบไม่ได้แล้วลบไม่ได้เฉยงงเลย
นี่เลย
ต่อไปค่ะ อ้าวหมดแล้วคุณครู ทบทวนให้เล็กน้อยเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเองในแบบทดสอบเดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าไปให้ แต่ฟังคุณครูอิงก่อน
นะคะ
ภาระงานที่คุณครูจะให้นักเรียนส่งเข้าไปในอัลบั้ม คือ หนังสือเรียนหน้า39พับไว้ให้เรียบร้อย
ครูสร้างอัลบั้มหรือยังคะ
ตั้งไปแล้วลูก แล้วก็แบบฝึกนะหน้า35 ให้หนูพับมุมไว้พับมุมไว้เดี๋ยวหนูจะลืมว่าหนูต้องส่งอะไรบ้าง
โอเคค่ะแม่ ฝึกเรียน และฝึก
ไม่ต้องพับแล้วค่ะเพราะหนู
activity หน้า 35
ไป ถ่ายรูปแล้วไปถ่ายรูปแล้ว
หนูจะต้องส่งสองหน้านี้ให้ครูนะ
ครูตอนนี้แม่หนูกำลังจะถ่ายรูปให้จ้า
หนูต้องส่งสองหน้านี้ให้ครูนะแล้วห้ลังจากนั้นพอหมดตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบออนไลน์
ต องบอกครูด้วย
เดี๋ยวคุณครูส่งเข้าไปในกลุ่มนะ
ครูจะส่งแบบทดสอบให้
ไหนหน้า
มีทั้งหมดกี่ข้อรู้เปล่า
ครูอยู่ไหน หน้าครู
มีทั้งหมด10ข้อ
มีทั้งหมด 15ข้อนะ
ค่ะ เย
มีทั้งหมด 15ข้อนะคะ
้
คุณครูจะให้นักเรียนเข้าไปทำนะมีตรงไหนที่นักเรียนสงสัยไหมไม่เข้าใจไหม
ไม่ค่ะ
ครูส่งกลับบ้านแล้ว
มีไหมคะอย่างสภาพอากาศเนี่ยนักเรียนก็ดูรูปภาพนะลูกนักเรียนดูรูปภาพแล้วก็
ครูคะขอ
ลองดูซิว่าถ้าอากาศร้อนอากาศอบอุ่นมีฝนตกนักเรียนจะใช้คำพูดว่าอย่างไรนะ หรือแม้แต่กระทั่งการเปรียบเทียบบุคคลนะ คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนก็ดูจากรูปภาพได้ นะคะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีเรื่องของโฟนิกส์สักนิดนึงคำที่เราอ่านออกเสียงอะไรนะ
คลิปเสียงเหรอคะ
จำได้ไหม อ่ะ อ้าว อ๋อ จำได้ไหม
อะอะอออะ
จำได้ไหมลูก
ค่ะ อ
ครูคะหนูขอแคปหน้าครอบครัวใหม่ได้ไหมคะ
อาวอะ
โอ้ยไม่ต้องแคปหรอกค่ะลูก
ออาวอออาวอะ
อ่ะโอเคถ้าไม่มีใครถามอะไรแล้ว คุณครูอิงก็จะออกนะ เดี๋ยวก่อน
อะค่ะ
อ่ะ ไม่เห็น
ครูหนูส่งงานแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
เหลือแค่แบบ
ยังไม่ส่ง
นะคะ ฟังคุณครูก่อน listen please นะคะ
แม่กำลังเคลียร์อยู่
โอเค
เดี๋ยวนักเรียน เราหมดตรงนี้แล้วนะให้นักเรียนออกจาก Zoom แล้วนักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบนักเรียนไม่ต้องแคปหน้าจอแบบทดสอบส่งมาให้ครูนะ
ค่ะ
นักเรียนจะเก็บไว้ก็ได้เผื่อเป็นหลักฐานเพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลมันเข้าไปหาคุณครูอยู่แล้ว แต่ให้นักเรียนส่งสองงาน
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ก็คือ หนังสือเรียนในหน้าที่39กับแบบฝึกหัดในหน้าที่35 นะคะ อันนี้ถ่ายลงไปในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะลูกนะ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะถ้าหากไม่มีอะไรแล้วนะคะอาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะ See you again บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายลูก goodbye
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะเด็กๆ